การกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมจัดงาน อวแฟร์ 23-28 กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นการระดมเคล็ดลับเทคนิคติวเข้มสอบเข้ามหาวิทยาลัยในฝันกับสุดยอดวิทยากรระดับประเทศค่ะ นางสาวสุภมาศ อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เปิดเผยในงาน อวแฟร์ที่จัดขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ 23-28 กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยไฮไลท์สำคัญของงานจะมีการจัดกิจกรรมเสวนารายวัน พิชิต TCAS 68 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมพี่สอนน้อง แนวทางการสอบและเฉลยข้อสอบ TCAS 7-8 วิชาค่ะ เทคนิคการเดาคำตอบอย่างมีหลักการ กิจกรรมบรรยายรู้ก่อนใครปฏิทิน TCAS 68 และต้องเตรียมอะไรบ้าง กิจกรรมเตรียม portfolio อย่างไรให้โดนใจกรรมการคัดเลือก กิจกรรมบรรยาย 10 อันดับรอบ Pre Admission เลือกอย่างไรให้พอดี นางสาวสุภมาศยังกล่าวต่อว่านอกจากนี้ยังมีกิจกรรม การเสวนาให้ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ TCAS 68 และที่เป็นประโยชน์กับการเตรียมตัวสำหรับอาชีพในอนาคต เช่น Future Skill and Career เรียนรู้เตรียมตัวอย่างไรสำหรับอาชีพในอนาคต โดยศาสตราจารย์ดรสุรินทร์คำฝอย และอาจารย์ดรรับขวัญภูษาแก้ว เส้นทางสู่ความสำเร็จในยุคดิจิทัล อาชีพใหม่ที่คุณต้องรู้จักโดยคุณพิชเยนหงษ์ภักดี บอกเล่าเรื่องราว TCAS สิ่งที่พี่อยากบอก โดยตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ค่ะ โดยงาน อวแฟร์นะคะก็เป็นงานที่มุ่งเตรียมพร้อมสู่อนาคตกับการคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยในฝันผ่านระบบ TCAS 68 เพราะทางกระทรวงอว ได้เตรียมข้อมูลสำคัญและรายละเอียดครบถ้วนในงานพิชิต TCAS 68 ที่นี่ที่เดียว เพื่อให้ทุกคนค่ะ ไม่พลาดกับการเตรียมตัวจัดเวลาในการสมัครตั้งแต่การลงทะเบียนไปจนถึงการประกาศผลค่ะ